สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 1110 ครับ ตัวนี้เนี่ย 3,900 บาทเอาทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้กลับไปได้เลยนะครับ ดังนั้นใครสนใจใครงบถึงตามหามู่หลานมิราเคิลอยู่ ดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นดีกว่านะครับ ID นี้ฮีโร่ 107 ตัว skin 202 skin จำนวนแมตช์และ win rate อัตราชนะถือว่าเยอะมากครับ ทีนี้ไปต่อกันที่ฮีโร่ที่ ID นี้นิยมเล่นมีข้อมูลสถิติการเล่นของ Violet Suga Last Greg Teodat Van Wukong Hayate Slim Sil มูลาด นาตายายอน ลิเลียนา ฟลอเรนติโน ควินแนกนะครับ ซาตาลอเรียลนะครับ นาคอสและอเลสเตอร์ ทุกตัวที่ผมกล่าวชื่อนี่คือความชำนาญกรอบตันเลยนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข้อมูลสถิติการเล่นมีสกอร์ MVP Legendary ตามด้านบนเลยครับ ส่วนการเล่นจัดอันดับ Grand Battle Abyssal Clash Grimit Hook War นู่นนี่นั่นตามนี้เลยนะครับฉายาสมรภูมิความชำนาญก็เป็นของภาคเหนือจังหวัดลำพูนนะครับโอเคประมาณนี้ ทีนี้ไปต่อกันในหมวดของฮีโร่และ skin ภายใน ROV ตัวนี้กันครับฮีโร่ใน ID นี้พูดสั้นๆเลยครับ คือขาดทั้งเกมแค่ 2 ตัวคือ Dextra และ Sephera ซึ่งเก็บเหรียญในเกมทยอยซื้อเอาได้เพราะ ID นี้นะครับ rune ตันทุกสายไม่แทบจะไม่ต้องซื้อเพิ่มเว้นแต่ว่าคุณพิเรนอยากจะได้ rune ประเภทนี้ ในการแข่งขันอะไรก็ว่าไปนะ เผื่อคุณอยากได้ก็อาจจะต้องเก็บเพิ่ม แต่ณตอนนี้ผมมองว่ามันไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้ ID นี้คือ rune เยอะมากอยู่แล้วนะครับ เก็บเหรียญในเกม ซื้อตัวละครอย่างเดียวก็ถือว่าตอบโจทย์และดันให้ฮีโร่ครบทุกตัวได้ง่าย ๆเลยครับ ถัดมาคือ skin ใน ID ROV ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่า 202 skin เป็นจำนวนที่ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับราคาแค่ 3,900 เนี่ย มาดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันตั้งแต่ skin ตัวแรกนะครับใน ID นี้ Skin ตัวแรกใน ROV ตัวนี้จะเป็น Valor Pass skin ของมิน่าล่าง Hunting อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาจนถึงล่างสุดเลย นี่คือ skin ที่มีใน ROV ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นเราจะเห็นได้ว่ามี Limited ของมาลอดล่างนี้หายากมาก รวมถึง Limited Greg มาเนกิเนโกะอันนี้ก็โคตรหายากและเป็น skin เกรกอีกตัวหนึ่งที่สวยมากครับ แล้วก็มี Limited ของไฮยาเตะของแวนนะครับทั้งล่างผีตาโขน มี Ultimate Skin มาลอดหุ่นยนต์ มาลอดอีวิลโชกุนก็จัดไว้ มีในโสนาคอสไซเบอร์คอร์เวล3เลยนะครับ แล้วก็ Legend มูลาดกาแล็กซี่ Legend ของเทลนัสคิวปิดเมสเซนเจอร์นะครับ skin Legend ต่างๆนะครับ Ultimate Skin ของยอน Legend กาลี Legend เดอะแฟลตนะครับ Legend หนุ่งอลิส และ skin ต่างๆ คุณผู้ชมลองดูนะครับ FMVP ของนาคอสก็มี skin ในส่วนวูคองฟูดมังกี้ปั้นไว้ที่เวล 3 แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลเวลยอดฮิตเลยสำหรับใครที่ชอบเล่นวูคองมักจะปั้นไว้ที่เลเวลนี้นะครับอ่ะแล้วก็มีในส่วน skin ลาสมวยไทยทำการเติมซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยเฉพาะ skin นี้ไปเติมเอง 1,650 บาทครับ และก็มี skin Legend ตัวอื่นอีกมากมายครับที่คุณผู้ชมจะได้ไป ถัดมาจะเป็นโซนของ skin เทศกาลต่างๆแล้วนะครับ คุณผู้ชมลองดู มี skin Bleach skin limited ของ a n n e t นะครับ skin season ต่างๆ รวมถึง skin Valor Pass ของ c a f e n i Melody skin อุลตร้าแมนฟลอเรนติโนก็ทำการเติมซื้อไว้สุ่มไว้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มี Valor Pass ของมูลาดล่าง Arrival Limited ของ c a f e n i Hack Spire รวมถึง Miracle Skin ที่เป็น skin ชูโรงของ ID นี้เลยนะครับสำหรับ Celestial Space Bender เป็น skin ที่ถ้าไปสุ่มเองผมว่าประมาณ 2,000 กว่าบาทอย่างแน่นอนครับ เฉพาะ skin นี้เนี่ย ถ้าสมมุตินะ ผมตีเป็นเงินแล้วกัน คุณมีเงิน 3,900 บาทในกระเป๋า ถ้าคุณไปเติมเองคุณอาจจะได้ skin นี้กับมวยไทย แล้วคุณอาจจะไม่ได้อะไรนะครับ คุณอาจจะได้แค่ 2 skin ที่ผมพูดชื่อนี้ และคุณไม่ได้อะไรละ แต่ถ้าคุณซื้อดีนี้ไปจ่ายเงินตรงนั้นที่เอาไปสุ่มมาจ่ายให้ตรงนี้แทนคุณจะได้ทั้งหมดที่ได้ดูในคลิปนี้ไปเลย ผมมองว่าคุ้มกว่าเยอะนะครับ มีลิปโป้คุโรสกิอิจิโกะนะครับ แล้วก็มี skin Supreme ของซิล limited ของนาตาย่า skin season ต่างๆ limited ของลอเรียลครับ skin Supreme กิลดอร์นะครับ มีแอสเซนกาตั้งแต่ซีซั่น3ด้วยนะครับ limited ของวีล่า limited ของคริซี่โตโรเซลฟิตกาลีต่างๆนะครับ รวมถึง skin Valor Pass อย่างเอลสุโฮปเบนล่างปีศาจนะครับ แล้วก็มี limited ต่างๆ ทั้งเอนโซเอรันดอร์ตีมี่เทวนัส รวมถึง Valor Pass ซีซั่น28 ที่เพิ่งผ่านมาอย่างตูเรนฟลามิงดากอนและ Interstellar Council ของซาต้านะครับ จัดไว้หมด รวมถึง limited ของ Roxy Suka Astrid ลิเลียนา Supreme Last Fospit มีหมัดน้ำแข็งแล้วมีมวยไทยด้วย มีหมัดไซเบอร์ด้วยอย่าง Lash Hack Better นะครับ AI Mate ของเตียวเซียนที่แจกฟรีไม่นานนี้ก็กดรับไว้เป็นที่เรียบร้อย RVX Bleed ของ Lindis skin ครบรอบ 3 ปีต่างๆ และก็หมดแล้วครับ นี่คือ 202 skin ถือว่าตอบโจทย์มากๆ skin ทั้งหมดจะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นอีกรอบหนึ่ง ใครดูไม่ทันช่วงนี้คุณ stop ภาพเลยนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนี่คือ 3,900 บาทจะได้ skin ทั้งหมดนี้เลยนะครับ อ่ะค่อนข้างตอบโจทย์เลยสำหรับผมนี่คือถ้ามองหา ID แล้วงบไม่เกิน 5,000 เนี่ย ตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจเลยครับ โอเค และ ID นี้นะครับก็มีในส่วนของคริสตัลแดงอีก 1 เม็ด Supreme นะครับ อีก 1 เม็ดนำไปแลก skin ได้เลยทันที 1 ตัวคุณต้องการครินแนกบัตเตอร์ไฟไอริหรือต้องการตัวอื่นจะรอกิจกรรมในอนาคต อันนี้ก็สุดแท้แต่ตามสะดวกเลยนะครับทีนี้เราดู hero skin จบแล้วไปต่อกันที่ rune อย่างที่ผมได้กล่าวไปในตอนต้นว่ามันเยอะมากครับ มาดูกันดีกว่าที่เป็น rune level 3 จะเห็นได้ว่า rune แถวแดงนั้น 10 ชิ้นทั้งหมด ไม่มีอันไหนต่ำกว่า 10 นะครับ นั่นแปลว่า rune แถวแดงครบทุกอัน ส่วน rune แถวม่วงนะครับ ก็จะมีทั้งโคโลซัสที่เน้นดูดเลือด โทนที่โคโลซัสเน้นพลังชีวิต Essence Reaver เน้นดูดเลือด โทนที่เน้น cri และพลังชีวิต Protect ที่เน้นพลังชีวิตเหมือนกัน เรียกได้ว่าถ้าเป็น rune สายแท้งให้ดีนี่ถือว่าเยอะนะ มี Blood Magic ของสาย Mage Assassinate กับ Spirit กับของสาย Carry Assassin อะไรพวกนี้ ส่วน rune แถวเขียวมี Prowess มี โอ้โห พูดสั้นๆแล้วกันครับ ขาดไม่กี่อันเท่านั้น คือหลักๆ ครบหมด ไม่ว่าจะเจาะเกราะเวท เจาะเกราะกายภาพนะครับ ต้านทานเวท ลด cooldown ใน2แบบเลย เอาไปเลยครับ เห็นไหมฮะว่ามันเยอะแค่ไหน ปริมาณคือ 230 ชิ้นนะครับ ใน 300 ชิ้น ID นี้มี rune ไป 230 กว่าแล้ว นี่คือทั้งหมดที่คุณจะได้ไปในด้านของ rune นะครับ ถือว่าตอบโจทย์มาก ถัดมาคือช่อง rune ใน ID ROV ตัวนี้นะครับ โห ไม่น่าเชื่อว่าจะปั้นไว้เยอะขนาดนี้ 28 ช่องครับ คุณเอาไปจัดกันให้ตาเหลือกกันเลยนะครับ ช่อง rune ขนาดนี้เนี่ยมหาศาลมากๆนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่ชอบก็ลองมาจัดการตามสะดวกตามสายที่คุณผู้ชมต้องการได้เลยครับ ทีนี้โอเค ในด้านของ rune จบไปนะ ไปต่อที่คลังของครับ มันจะมีพวกบัตรเปลี่ยนชื่อ ซึ่งในดีนี้ถือว่า โอ้โห คุณพระคุณเจ้า ใช้จริงในการเปลี่ยน 8 ใบ มีให้ 40 ใบครับ นั่นแปลว่าเปลี่ยนได้ 4 ครั้งชัวร์ๆนะครับ คุณจะเปลี่ยนเล่นทันทีที่ซื้อ หรือคุณจะส่งต่อให้น้องชายของคุณเล่น น้องชายคุณจะเปลี่ยนชื่อต่อ ก็จัดได้ตามสะดวก และก็มีโทรโข่งมีไอเทมต่างๆ จิปาถะต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งหมดนี้มีคริสตัลแดงด้วยที่ผมกล่าวไปนะครับ และที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจีปาถะแล้วล่ะ จากกิจกรรมต่างๆ อีเวนต์ต่างๆ ในเกม ROV นะครับ โอเค ประมาณนี้ ไปต่อกันที่ปรับแต่ง อีโมจิจะมีประมาณนี้ครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในการวาร์ปตามนี้ เอฟเฟกต์สังหารตามนี้ และเอฟเฟกต์วิ่งตามนี้ครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ดูไม่ทันนะครับ คุณผู้ชมก็ต้องย้อนคลิปไปแล้วค่อยๆดูนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ ID ที่ 1110 นะครับ 3,900 บาทนะครับ ชื่อพร้อมเปลี่ยน คริสตัลแดงมี 1 เม็ด skin ตำนานก็ค่อนข้างเยอะ 202 ตัวเป็น rare ไป 95 ตัวนะครับ มี miracle skin ของมูหลาดด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี้ยเอาไปเลยในราคานี้เลยนะครับ สนใจสามารถ inbox มาได้เลยที่แฟนเพจ J เติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้คุณผู้ชมด้านใต้คลิปนี้เลยตรง description inbox มาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวรหัส ROV ID นี้ไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ